ตามคำขวัญของพยุหคีรีบอกว่าสามหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แหล่งผลิตพระเครื่องนามกระเดื่องช่างฝีมือเรืองระบือเกษตรกรรมนะครับสามหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์ก็คือหลวงพ่อเทศนะครับหลวงพ่อเทศปัจจุบันคือวัดสะทะเล ซึ่งท่านมรณภาพไปประมาณ180 ปีนะครับนั่นหลวงพ่อเทศหลวงพ่อเดิมเนี่ยเป็น เจ้าอาวาสวัดหนองโพนะครับซึ่งท่านก็มาบวชอยู่ที่วัดเขาแก้วนะครับเป็นโบสถ์สำเภาเรือที่อยู่ข้างๆกับเมรุที่ผมจะนำท่านไปชมด้วยนะครับในโอกาสต่อไปนะครับหลวงพ่อกันก็เป็นศิษย์หลวงพ่อเดิมความเป็นมาของวัดนี้นะครับหลายๆท่านถึงบอกว่าเดิมนั้นมีเทือกเขานะครับเทือกเขาที่เขาแก้วเนี่ยมีโป่งขามนะครับมีแก้วโป่งขามสมัยนั้นก็โด่งดังนะครับผมเองเป็นเด็กนะครับคุณพ่อผมก็มาขุดที่นี่นะครับมาขุดแล้วก็ได้โป่งขามนี้ไปทำเป็นหัวแหวนนะครับและสำนักวิปัสสนานี้ก็เป็นแห่งหนึ่งที่จังหวัดนครสวรรค์พิจารณาว่าเป็นการปฏิบัติธรรมทุกปีเราจะจัดในประมาณเดือนตุลาคมประมาณ5วันนะครับ
คงจะเข้าสู่ในเรื่องของการพูดคุยนะครับ การพูดคุยในเรื่องของประวัติความเป็นมาและเป็นไปและอย่างไรนั้น เดี๋ยวท่านอาจารย์วรวิทย์จะเป็นผู้ที่จะ ดำเนินรายการต่อ
เขียนเดี๋ยวอาจจะรอบนึงอาจจะกลับมาหาพ่ออีกครั้งหนึ่งเนาะ ลุงประคองเห็นว่าจะต่ออีกใช่ไหมฮะต่อเติมลุงเขียนอีกครับ ว่าเป็นยังไงบ้างพื้นที่ตรงนี้มันสำคัญกับลูกหลานยังไง
ครับ เมื่อก่อนพื้นที่แถวนี้เป็นป่าทั้งหมดครับ เป็นป่าทั้งหมดที่พวกเราจะเดินเข้ามาไม่ได้เลยนะฮะ บริเวณนี้มันจะเป็นเขาเรียกวงสักครับเมื่อก่อนมีต้นสักตลอด ตั้งแต่เมนมาถึงข้างบนเนี่ย
สระลูกเนี้ยนะเป็นสระใครเนี่ยสระลูกเนี้ยเนี่ยเริ่มมาเป็นสระของใคร
เป็นสระหลวงพ่อกัน
หลวงพ่อการเป็นคนสร้างหรือเป็นอะไรมา
มันไม่ใช่เป็นสร้างแล้วมันเป็นน้ำซับอยู่
อีรูปปั้นน่ะมันและ
ก็เป็นพระปางพระประจำวันนะ
พระปางพระจำวันของ
พระประจำวัน
คนที่เขามาปั้นไงอย่างก็ อาจารย์เกิดวันเสาร์เขามาปั้นพระวันเสาร์เขาไว้
ครับของใครเขาได้
ครับ ของใครเขาก็ถึงวันนั้นเขาก็จะมาทำบุญนะเขา
เขาจะมาไหว้เขา
เท่าที่ผมจำความได้นะฮะ ปี 2513 ผม และครอบครัวผมต้นตระกูลผมเนี่ยสีส้มๆเนี่ยนะอันนั้นนะเป็น รูปปั้นของ ต้นตระกูลผมหานชุมพล นะครับ ตอนนั้นคุณลุงผมเนี่ยเป็นช่างปั้นอยู่ที่วิปัสสนาแห่งนี้แต่เข้าใจว่าวิปัสสนาเนี่ยมันน่าจะเริ่มตั้งแต่ปี 2508 นะตอนนั้น วิปัสสนากรรมฐานเนี่ยมีศาลาอยู่ศาลาหนึ่ง ปลัดเทินชื่อปลัดเทินนะฮะท่านก็ได้มรณภาพไปแล้ว เป็นผู้ที่ริเริ่ม การทำวิปัสสนากรรมฐานโดยเชิญชวนให้ประชาชน ในท้องถิ่นนั้นเข้ามาปฏิบัติธรรม
แล้วสถานที่นี้ตอนแรกๆเลยเนี่ยผมที่เห็นครั้งแรกเลยว่าเฮ้ยทำไมพระเยอะจังอะไรจังมันเลยกลายเป็นว่าจำฝังใจ แล้วพอวันหนึ่งมาเห็น ช่างเขามาปั้นพระจริงๆเนี่ยมานั่งปั้นให้เห็นเลยเนี่ยผมก็เลย ยิ่งมายืนดูเขาปั้น ยืนดูพักหนึ่งแล้วก็วนไปไปไปมามาแบบนี้บ่อยครั้งเลยเหมือนกับว่าตัวผมเนี่ย ถูกหล่อหลอม ให้ไปเป็นช่างปั้น เมื่อโตขึ้นผมก็เลยไปเรียนศิลปะ เรียนไทยวิจิตรศิลป์แล้วก็มาต่อเพาะช่างจนจบป.ตรี ก็สายประติมากรรมสากลโดยตรงเลย แล้ววันหนึ่งก็เนี่ยมีโอกาสที่ได้มาเสวนาครั้งนี้ ถ้ามีโอกาสได้มาช่วยแหล่งชุมชนช่วยวัด ยินดีอย่างยิ่ง
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่นิพนธ์ บำรุงศรีครับผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่5ตำบลพยุหะครับ ผมก็มีความคิดว่าอยากจะอนุรักษ์อยากจะเผยแพร่ไอ้สิ่ง ศิลปะความงดงามนี้นะสู่สาธารณชน ให้มากที่สุด ประเด็นหลักๆคืออยากจะเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวให้คนเข้ามาเที่ยวชมความงามของศิลปะยุคเก่ากัน เพราะในนั้นมีหลายอย่างมีทั้งศิลปะปูนปั้น แล้วก็มีโบสถ์เก่าโบสถ์เรือสำเภา แล้วก็บนเขาเนี่ยจะมี รอยพุทธบาทจำลองซึ่งเก่าแก่มากอายุเกือบพันปี แล้วก็จุดไฮไลท์จุดหนึ่งที่เรียกว่า ตอนนี้เรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คของพยุหะเลยคือ จุดชมวิวที่ผาสูงขึ้นไปเนี่ยแล้วจะมองเห็นโค้งหัวมังกร โค้งน้ำเจ้าพระยาที่สวยที่สุดในประเทศไทย สำหรับวัดเขาแก้วเนี่ยก็จะเป็นศูนย์รวมของชาวบ้าน ทุกหมู่ในพยุหะ คือถ้าบอกว่ามีงานของวัดเขาแก้วเนี่ยคนก็จะมารวมกันเพราะว่า คนพยุหะเนี่ยจะให้ความเคารพนับถือหลวงพ่อกันมากสำหรับโครงการนี้ทางชุมชนต้องขอขอบคุณ มหาวิทยาลัยราชภัฏนครสวรรค์นะที่ เปิดโอกาสให้กับชุมชนได้เผยแพร่ สิ่งดีๆของพยุหะเนี่ยสู่สาธารณชนต้องขอขอบคุณสถาบันราชภัฏนครสวรรค์เป็นอย่างมากครับ
ถือว่าเราได้ข้อมูลเยอะเลยเติมเต็มตั้งแต่เช้าจนมาถึง พระอาทิตย์กำลังจะตกดิน ไม่ว่าจะเป็นอารมณ์ร่วมสำนึกทางประวัติศาสตร์และก็พลังของชุมชนที่กำลังจะเกิดขึ้นจริงๆเกิดมานานแล้วล่ะแต่กำลังจะปลุกกันเนาะเป็นสื่อของชุมชนเองที่จะถ่ายทอดไป แต่ต้องคนทั้งหมดคือคนในชุมชนร่วมพลังกัน นะครับรวมพลังกันร่วมมือร่วมใจกันเติมเต็มให้กันและกันพวกผมเองก็จะมาบูรณาการร่วมกันช่วยกันไปต้องฝากให้กับพี่น้องที่อยู่ พี่น้องหัวแด่นนะครับ คนหัวแด่นรักบ้านเกิดร่วมกันอนุรักษ์และฟื้นฟูมรดกทางวัฒนธรรมเพื่อขับเคลื่อน เข้าสู่เป้าหมายก็คือการท่องเที่ยวเชิงนิเวศและวัฒนธรรมขอ จบเขาเรียกว่าอะไร รับใช้ชุมชน <laughs> ไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณพี่น้องทุกๆคนมากครับแล้วก็อยากให้ดูภาพบรรยากาศข้างนอกด้วยครับ